Locked. And no, the internet isn't down.
มึงมึงมึง มึงไม่ได้ใส่นั้นเยอะ
Never down.
มึงไม่ใส่นมไม่ได้ใส่เครื่องปรุง
ไม่ไม่มีนม
น้ำตาล
กูก็เลยไม่ใส่ กูจะกินกาแฟ
Reloading.
น้ำตาลอ่ะ
สดเลยน้ำตาลใส่ไปนิดนึง
Reloading.
เหี้ยกาแฟสดไม่ก็ขมตายห่าด้วยไอ้เหี้ยขวามาเลย
Launching smoke.
กูไม่รู้เลยแม่งเลิกโกนให้กูอะ
สโมกปิดแล้วนะ
Coming through!
Molly. Stim beacon down.
บอกว่าแบบ ฉันอยากได้ กลูเดนกันอ้อย
Spike planted. I'm out of here.
โอ้แล้วดูแม่งวาง
ทำไมเจนแม่งวางสไปเน่าเหรอ
I'm out of here.
โอ้หลังมาหลังมา
นีออน เจ็ดก็แย่แล้ว กูเป็นสโมกที่ดีนะ
โอ้เกือบตายอือหือ
กูเป็นผู้เล่นสโมกที่ดีนะ
ระเบิดกันทำงานละ save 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 save
One enemy
กูไม่รู้กู save
เย
remaining.
แล้วกูไม่รู้กู save แล้ว
้โคตรตึงโคตรตึง
ไปละไปละกูไม่อยู่แล้ว
เฮียเล่นวาโลตอนง่วงแล้วยิงหัวได้สองตัวโคตรเฟี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเล่นวาโลตอน
Let's go, Grim. Ex-Kingdom represent.
Reloading.
นั่นดิ
ไอ้สไปอยู่กับกูอะเพียวไปดิ
สไปซ์มันมีกันทุกคนไม่ใช่เหรอ
สไปกูลืม
เอ่อ
ก็ว่ามันมีของสไปรัช
ตรงนี้ ตรงไหนบ้างนะเดี๋ยวเดี๋ยว
Go, go, go!
Still in sight.
Smoke's down.
เป็นไงกูเป็นสโมกที่ดีนะ
กูเป็นสโมกที่ดี
Molly.
My ult ready.
Stim beacon down.
มันอยู่หน้าประตูมันอยู่หน้าประตู
One enemy remaining.
เสียงอะไรอะ
Launching smoke. Stim beacon here. Molly.
ชิบหายแล้ว
ไม่น่าฟังเรา
Reloading.
เอ้ยไม่ไม่ให้คนอื่นวางดีกว่า
Spike planted.
Open up the sky!
Open up the sky.
Taken down.
ตึงครับตึงตึง
โอเมนมาโอเมนมาหลังโอเมนมาหลัง
ไม่ใช่เซเอ้ยเลสมาเลสมา
Enemy down.
โอ้ยเชี่ยเอ้ยเลย
Enemy A. Reloading.
ตัวตัวตัวเดียว
This ain't what they signed up for. Smoke's down.
จะช่วย
Molly!
อันนั้นอันนั้นเสียงเปิดประตูนะต้องสงสัย ไปเร็วไปเบียน
ไม่รู้ดิ อย่าละ เลน่าคุมตัวเดียวอะ
Stim beacon here.
One enemy remaining.
That's three.
เย้
เค
มันต้องอย่างนี้สิวะ
Defenders win.
ง่วงนอน
เราง่วงนอนแต่เราเล่นวาโล
Debrief. Anyone? No one?